อธิบดีกรมป่าไม้คุณชลทิศสุรสวดีนะคะบอกว่าการตรวจยึดไม้พยุงและไม้ชิงชันมากกว่า ห้าร้อย ท่อนมูลค่าเนี่ยสูงกว่า ห้าสิบ ล้านบาทจากขบวนการลักลอบตัดไม้ในพื้นที่ภาคเหนือมาซุกซ่อนในโรงงานแปรรูปไม้บริษัทบางเลนค้าไม้จำกัดที่จังหวัดนครปฐมเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบค่ะก็พบว่ามีความผิดปกติจากลักษณะของไม้ที่ตรวจพบเนี่ยลักษณะเขาจะใหม่สดมากมีร่องรอยผ่านการแปรรูปด้วยเลื่อยโซ่ยนต์ที่หัวไม้บางแผ่นไม้ก็มีการตีตะปูเอาไว้ด้วยเพื่อชักลากไม้ออกจากป่าไม่พบรูปรอยดวงตาของพนักงานเจ้าหน้าที่ภายในโรงงานยังตรวจพบร่องรอยของการแปรรูปไม้สายกบเพื่อลบร่องรอยเลื่อยโซ่ยนต์ด้วยคุณชลทิศบอกนะคะว่าเบื้องต้นคาดว่าไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ได้มาไม่ชอบด้วยกฎหมายมีการร่วมกันทำผิดตามกฎหมายฐานความผิดมีไม้ห่วงห้ามแปรรูปและไม้ท่อนไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากพรบป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และมีเลื่อยโซ่ยนต์ผิดกฎหมายไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตตามพรบเลื่อยโซ่ยนต์มาตราที่สี่มีโทษจำคุกนะคะตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง ยี่สิบ ปีปรับ ห้าหมื่น บาทถึง สอง ล้านบาทโดยกรมป่าไม้นั้นจะประสานกับสตช.โอนมาสอบสวนที่ส่วนกลางและประสานปปง.ตรวจสอบดำเนินการตามกฎหมายการฟอกเงินขยายผลตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆจากที่ผู้ต้องหานำมาแสดงว่าเป็นเอกสารที่ถูกต้องค่ะก็ต้องมีการตรวจสอบต่อไปนะคะว่าผิดกฎหมายอย่างไรหรือไม่หากว่ามีบุคคลหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยทางกรมป่าไม้บอกว่าจะรีบดำเนินการตามกฎหมายทันทีค่ะ
ช่วงหน้า